ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
รับตัวกับข้าวกัน
ครับในมื้อนี้ก็มา พ้อกับพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนเช้าครับผม
มันจะทำนี้กันได้แดงไง
ตอนเช้าครับ นี่ก็เป็นเพื่อนคนไทยครับผม มื้อนี้มื้อนี้มาหยังเฮ็ดมามาเฮ็ดหยังหัวหน้ามื้อนี้
เก็บมะนาวครับผม
เก็บมะนาวเนาะครับผม
มะนาวไหน
นี่ก็เป็นงานเหมาครับผมมื้อนี้วันหยุดวันเสาร์เนาะ วันเสาร์วันหยุดครับ แต่ว่าก็บ่ได้หยุดคือเก่าครับ อ่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับผม อากาศก็เริ่มหนาวแล้วอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งพี่ไทยเฮา อ่าเก็บบักนาวครับ นี่ก็เป็นรถอ่าที่เพิ่นใส่มาครับผมขี่ตามไร่ตามสวนครับ อ่าบักนาวนี่ก็ช่วงนี้ก็หลายครับผม นี่ครับเก็บไปแล้วรอบนึงครับ นี่ก็เป็นอีกรอบนึงรอบที่สองแล้วครับ หลายรอบแล้ว อ่าเลมอนอยู่นี่บ่ บ่ค่อยบ่มีหนามครับผม ถ้ามีหนามนี่จะเก็บลำบากหน่อยนึงครับ แต่ว่าเลมอนนี่โอเค นี่ครับโดกครับโดกขนาดครับผม แต่หน่วยก็บ่ค่อยงามหรอกครับ แต่ว่าก็ ขายได้นะครับ นี่ครับโดกโดกครับ แต่ว่าก็ขายได้คือเก่า หน่วยก็ที่เท่าที่เห็นเห็นนี่แหละครับ ก็คืออาจจะมีผิวสีเหลืองแน่ หน่วยก็อาจจะบ่งามครับ แต่ว่าเพิ่นก็ขายได้คือเก่าเนาะครับ ครับนี่ครับเพิ่นก็จะวางบล็อกไว้ วางบล็อกไว้ เป็นระยะระยะครับ เก็บจักรอบแล้วครับ อยู่นี่เก็บหลายรอบแล้วบ่เนี่ย จักรอบแล้วนี่
รอบรอบที่สองเนี่ย
รอบที่สอง
รอบเออรอบที่ มันที่แรกมันเป็นหน่วยใหญ่อยู่นี่ เป็นบักนาวกลมเลยวันนี้ ที่แรกเป็นบักนาว พวกที่ว่าไอ้เป็นที่ว่า
เป็นเลมอนใหญ่ๆเห็นบ่
ครับผม
ตอนนี้เป็นหน่วยบ่ค่อยใหญ่แล้วเนาะ
หน่วยใหญ่แต่ว่าเลือกเก็บมันเอาแต่หน่วยใหญ่
อืม
יש הרבה לא טוב שמה, אולי הרבה שמה ככה. אם אתה לא, בוא נגיד תרמיל מלא כזה, תשים תרמיל מלא, תשים בוקס, לא בוקס טוב טוב.
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าหยังเพิ่นว่าตอนนี้บักนาวมันบ่ค่อยงามเด้ แม่นบ่
บักนาวอันอันหมูบางงามนี่เอาใส่บล็อกอีกต่างหาก
ใส่ต่างหาก
ครับ
อ๋อนี่ครับก็คือ เพิ่นให้แยกแล้วก็เพิ่นว่าซ่าเพิ่นสิเพิ่มเงินให้ติหรือจั่งใด
เพิ่นสิให้ค่าบล็อกอีกต่างหากครับอันหมู่อัน
อ๋อให้ค่าบล็อกต่างหากอ๋อครับผม
อันหมู่ดีก็ใส่บล็อกต่างหาก
อือฮึ ก็แยกกันครับผมก็ คือผมว่าล่ะครับบักนาวชุดนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดครับ
ดัง
หน่วยมันจะดังๆครับนี่ครับแบบนี้ครับเนี่ย
หน่วยดัง
อืมหน่วยก็เป็นดังๆอืม
แขน
เก็บสองคนบาดนี้จักบอกครับมื้อนี้
ครับที่ประมาณ ที่หาบล็อกมันจังไรนี่แหละคันได้เลย
แม่นบ่
ครับผมคำบักนาวดงก็มันก็ใช้เวลาที่ประมาณสิบเอ็ดโมงนี่แหละได้อยู่
สิบเอ็ดโมง บอกหนึ่งเพิ่นจ้างเท่าใดครับ
บล็อกหนึ่ง ได้ยี่สิบบาทได้ยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเชคเกลครับ กบบอกหนึ่งร้อยยี่สิบเชคเกลก็ถือว่า บอกละพันกว่าบาทครับผม ประมาณพันหนึ่งร้อย โอ้ตัวนี้ดกเนาะหัวหน้า
ครับผม
บัดนี้เฮาเฮาก็ต้องได้เก็บสากว่าเก่าตัวบัดนี้
มันก็
เพราะว่าเฮาต้องมาคัดเอาหน่วยเนาะ
ครับอันหมู่บ่ดีก็เก็บใส่ถุงไปเทอีกบล็อกต่างหาก
แม่น คล้ายๆกับว่าเฮาเที่ยวนี้เฮาเก็บบ่ดีก็คือเลือกเอาบ่ดีไปเลย
ครับ
สาเฮาไปอีก
มันเก็บปนกันไปเขาก็ เขาก็ว่า
เขาก็ว่าคือเก่า
เขาว่าอั่นซุมเขาไอ้นายจ้างเอาไปขายนี่แหละ
อือฮึ
حط لهم قمقان هنا. واحد يقول لك واحد حط هناك واحد.
นี่แหละครับคือวันหยุดก็บ่ได้หยุดหรอกครับ หารับจอบ ก็ถือว่าพอเฮ็ดอยู่ได้เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
บอกละพันกว่าบาท ที่เป็นเงินไทย
ก็ได้ ซื้อแนวอยู่แนวกินไปหั่นล่ะ
ครับเอาไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำถ้ามีสู้มือก็ดีตัวเนาะ
ครับ
บ่ถึงว่า นี่ครับ ก็บ่แม่นธรรมดานะครับนี่ก็กว่าสิเต็มบอกเนาะครับเนาะบักนาวก็หน่วยน้อย นี่ครับบักนาวก็หน่วยบ่ใหญ่ บอกเพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่ บอกนี่ก็กว้างประมาณสักเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบ ประมาณนี้ครับ บอกของเพิ่นก็ได้สูงก็ประมาณสักแปดสิบเซน ความจุเนาะครับ ก็ถือว่า ผมก็ว่าต้องใช้เวลาอยู่หรอกครับกว่าสิเต็มบล็อกเนาะ ก็มีทั้งบันไดพร้อม เก็บไป ก็เตรียมน้ำเตรียมหยังมาเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่ามื้อนี้ ขาดคนไปคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอุบัติเหตุ
คนเล็กเด็กมือขึ้น
<laughs>
หักใจกัน
คือวันหยุดนี่ก็อาจจะมีนิดหน่อยเนาะครับเนาะวันเสาร์ไอ้วันศุกร์
ครับผม
วันศุกร์นิดหน่อยแต่ว่าผู้บ่นิดหน่อยก็มาบ่ได้ <laughs> ก็ธรรมดาครับก็คือ
เป็นวันมือพักมือหยุด
มือพักผ่อนเพิ่น บ่ไหวก็หยุดละครับ ผู้ไหวมากก็ลุยต่อพอได้ค่ากับเขาวเนาะ
ครับผม
นี่กับเบ้าเบ้าเชดบ่ แม่นบ่
เอาเวียดครับเราเวียดครับ
เบ้าเวท เบ้าเวทเบ้าเวทอ๋อเบ้าเวทเนาะครับ เปิดช่อง YouTube ไปก่อนนะ
ฮะ
จะเปิดช่อง YouTube ไป
เปิดได้แต่ว่าท่านเดชดีอยู่
แม่นบ่อ่าไทยเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่สวนส้มครับมีหลายส้มครับ ส้มสั้นไล่ส้มเขียวหวานส้มโอ ส้มเช้งมีเบิดเนาะ
ครับผม
มีหลายส้ม พวกนาวเนี่ยมันเก็บยากตัวนี้ ใครอยู่บ่มีหนามเนาะ
ครับผม
ก็นายจ้างก็เข้าใจเพิ่นเนาะครับเพิ่น เอาไปขายเพิ่นก็ อยากคัดคุณภาพจังหน่อย
อืม
หน่วยด่างเพิ่นก็ให้แยกต่างหาก อันนี้คือหน่วยด่างบ่ครับ
ว่าไอ้ก็ต้องเก็บออกนะครับแต่ว่านั่งเต็มตัวนี้
อ๋อแยกออกต่างหาก
อืม
โอ้ต้องเอาแบบนี้เก็บรวมมาเลยแล้วมาแยกเอา
ครับผม
นี่ครับแยกออกครับหน่วยหน่วยบ่ค่อยงามครับดัง งานเขาเจ้าเรามาเนี่ยเจ้าสองคน <laughs>
ให้กับภาคได้ยักบอกเอาทั้งนั้นครับบางทีก็ได้
อืม เพิ่นได้กำหนดบ่
บ่เอากัดบ่รู้ว่ากันได้กำหนดกัน เขาก็อยากได้หลายอยู่ล่ะบัดนี้มันเก็บเก็บสองคนก็บ่หลายหลายดอก
นี่ก็ เบ้าชัยครับเบ้าชัยบุรีรัมย์ คัดออก หน่วยใดบ่งามก็คัดออกครับ ถ้าด่างน้อยๆบ่เป็นหยังมันบ่
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้
ที่มันดังๆเอาออก
ประมาณนี้เอาออก แต่ถ้าด่างน้อยเดียวบ่เป็นหยัง
ครับ
โอ้กว่าจะเต็มเนาะครับเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งเหรอครับบอก
สองคนครับ กว่าจะเต็มก็คักอยู่ ครับก็ประมาณนี้ครับผม ในการเก็บ เลม่อนเก็บบักนาว ก็จะมี เจ้าของเพิ่นล่ะครับเพิ่นก็อำนวยความสะดวกนะครับ เอาบล็อกเอาหยังมาไว้ครับพอเต็มแล้วมันก็จะเอาขึ้นรถละครับ มื้อนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก บ่สี่ก็ ห้านี่ละมั้ง เก็บสองคน นี่ก็เป็น สิว่ามืออาชีพก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่สวนส้มเพิ่นสิเก็บอยู่ตลอด ในการเก็บเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละครับ เฮ็ดช้าบ่ได้ครับเฮ็ดเฮ็ดงานเหมาเราก็ต้องเร่งเฮ็ดเร็วเราก็ได้หลาย โอ้ต้นนี้ต้นต้นนี้ดกขนาดครับ ต้นนี้ดกคัก
ลางต้นก็ดกลางต้นก็ห่างบ่ดก
ถ้าเป็นสี เหลืองๆเบิดนี่จะสวยงามเลยเนาะ
ครับ
เป็นคือส้มเขียวหวานสินะ เดี๋ยวไปมันจะงามเลยครับ
ด้านหน้าก็สุกแล้วครับสมเขียวหวาน
เดี๋ยวใกล้แล้วครับ เดี๋ยวจะได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับส้มเขียวหวานของเพิ่น นี่ครับมันก็ดกเลยครับเนี่ยสิล่ะ ถือว่าดกเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวบ่ค่อยเห็นนะ สีมันเขียว
เออเตียผู้ใดกำลังสิเข้ามาพี่น้องเอ้ยเตีย
เออมามามาผู้ใดสิ
มาเลยครับมาแล้วก็อดเอาเด้อ
เข้ามาเฮ็ดงานอิสราเอลนะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วครับ
เงินดีก็อยู่บ้านอยู่ดอก
งานก็มีหลากหลายเนาะ
ครับผม
เมื่อคืนนี้ผมเข้าไปคอมเมนต์อยู่กลุ่มแรงงานอยู่ แรงงานไทยในอิสราเอลเพิ่นบอกว่าหยัง เพิ่นคอมเมนต์ว่าไอ้ เงินบ่ได้บ่เกินห้าพันสามเพิ่นว่า
ครับ
ผมผมก็ว่าบ่เสมอไปหรอก
บ่เสมอไปดอกกัน
คือผู้ได้หลายกว่านั้นก็มีครับบ่แม่นว่า ผู้ได้น้อยกว่านั้นก็มีเนาะ
แม่นครับผม
สี่พันกว่าก็มีครับ แล้วก็ผู้ได้แปดเก้าพันก็มีครับ
ครับ ได้หลาย
คือบ่แน่นอนครับก็อยู่ที่งานแล้วก็อยู่ที่นายจ้างหักน้อยหักหลาย
งานหลายชั่วโมง
บ่คือกันครับ แต่ผมว่ากายพร้อมใจพร้อมนี่ก็มาเลยเนาะ
ครับผม
ตามนั้นล่ะผมว่านี่ก็งานก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ
บ่หนักหรอกบ่ได้
งานก็คือเฮาเฮ็ดอยู่บ้านล่ะถ้าเฮาเฮ็ดอยู่บ้านได้เฮาเฮ็ดอยู่นี่เฮาก็เฮ็ดได้คือเก่า เพียงแต่ว่าเฮาห่างบ้านห่างเมืองครับ ให้กำลังใจครับสำหรับผู้ที่จะมาใหม่ครับก็คือให้กำลังใจ ทุกคนครับผม นี่ครับ เก็บก็ต้องเร่งเวลาเอาละครับ
ทำเวลาเดี๋ยวมันร้อน <laughs> ร้อน
ครับผม แต่ว่าหน้าหนาวก็ไคอยู่ดอก
นั่นอยู่
เฮ็ดงานนี่ก็ บ่ต้องไปซีเรียสว่ามันร้อนนะครับ
ผมเก็บไปรอบนึง
ครับ บันไดขึ้นเอาแล้วครับบัดนี้ อยู่สูงก็เอาบันไดขึ้นเอา ก็ระมัดระวังหน่อยนึง
<laughs> งั้นแค่
אולי תכתוב עוד שעה, אני אגיד טלפון.
เจ้าอยู่จังหวัดใดบ่าวเวท
ฮะ
เจ้าอยู่จังหวัดใดครับ
อยู่อุดรครับ
อุดรธานี อุดรนี่ก็คือ number one นะครับสำหรับการไปเมืองนอกเมืองนา ตั้งแต่อดีต ซุมื้อนี้ผมว่าตอนนี้กำลังมาแรงเนี่ยก็คือนครพนม นครพนมสกลนครครับ ผมว่าตอนนี้ น่าจะเป็นที่ความไอ้ค่านิยมนะผมว่า ค่านิยมแบบทางบ้านเพิ่นมาเพิ่นกับมานำสินะ เห็นกันมาเพิ่นกับมาตามนั่นแหละครับ
บ้านเฮาอยู่พอสิได้ดอก
ครับ คือช่วงนี้มันก็คือว่าครับอยู่บ้าน อยู่บ้านก็บางเทื่องานการก็ อ่าหายากเนาะครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนี่ก็แม่นครับ แต่ว่าบางครั้งก็ คนก็ต่อสู้ดิ้นรนกันทุกคนเนาะครับ บางครั้งก็ทางเลือกก็มีหน่อย
เงินเดือนบ่หลายก็หาจอบเอาสิล่ะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดพร้อม กายพร้อมใจพร้อมอยากมาอิสราเอลก็ มาโลดครับ
บ่ได้หนักคือเขาเจ้าว่าดอกเตี้ย
งาน ครับงานก็เป็นจังซี่ละ ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ กายพร้อมใจพร้อมก็เฮ็ดได้ครับผม เนี่ยคือไอ้เพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะบ่าวเวทเพิ่นเฮ็ดกับบ่าวชัยนี่ล่ะ งานก็มีหลากหลายครับ ถ้ามีให้เก็บซูมือดีได้ผมว่า เก็บมือละเครื่องมือได้ ได้มือไอ้เศร้าละสองสองพันกว่าเนาะ
มันก็เสียกันที่แต่วันหยุดนี่แหละครับที่ว่า
อืม อย่างสมมติว่าเพิ่นได้สี่บอกเพิ่นก็ได้คนละสองบอกครับ คนละสองบอกก็สองร้อยสี่สิบเชคเกลก็ประมาณ ประมาณสองพันเนาะ ถ้าได้สี่บอก ก็ได้ประมาณสองพันบาทไทย เก็บจากเครื่องมือโอ้ถ้ามีซูมือก็ดีครับผมว่า เพิ่นบอกว่าบอกละชั่วโมงเนาะ
ครับ
อ้าวนี่ครับ ก็ใกล้เคียงแล้วครับผม นี่ครับใกล้เคียงแล้ว อ้าวจะเครื่องจะเครื่องแล้วตัวเนี่ย ใกล้เคียงแล้วครับนี่บอกหนึ่งจากโลหัวน่ะ
สี่ร้อยกว่าโล
สี่ร้อยกิโลเพิ่นบ่
สี่ร้อยห้าสิบเลย
อืมประมาณนั้นประมาณสี่ร้อยห้าสิบโลเพิ่นว่า นี่ครับผ่านไปประมาณนี่ละตามที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ครับประมาณสัก ห้าสิบสิบห้านาทีเนาะครับก็ได้ได้เกือบครึ่งแล้วครับ เห็นเบาใช่เพิ่นบอกว่าชั่วโมงหนึ่งครับผมสำหรับหนึ่งบอกก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมง ผมก็ว่าดีอยู่ มีตัวใดเพิ่นก็เอาเบิดเลย ขายได้เบิดครับ แต่บ่งามนี่ก็เอาราคาต่ำลงจักหน่อยก็ได้แล้ว
ถุงหนึงเลยตัวที่เตรียมนี่ยี่สิบโลผมเนี่ยนี่
ว้ายยี่สิบโลละครับเนี่ย
แบกมัดมือ
ยี่สิบโลก็ย่างไปเที่ยวไปเที่ยวมาจั่งซี้แหละครับ
ลบไปลบมาอยู่นะ
ก็กลัวจะเต็มเนาะครับ ตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงแล้ว ผมก็จะได้ไปไปทำงานแล้วครับบัดนี้กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ อ่าพี่ไทยเฮาเพิ่นรับจอบ รับจอบนะครับ วันหยุดชะโลมบาลาบาย
שלום, שלום.
จะอ่านี่ก็บาลาบายนะครับ ใจดีครับเมื่อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาหาเบิ่งการทำงานของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็มาควบคุมดูแลเรื่องคุณภาพของอ่าเลมอนนะครับ ของบักนาวนะครับกาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ครับพี่ไทยเฮาครับ เท่พอดีโอ้ยกว่าจะได้บอกหนึ่งเนาะครับก็ใส่เวลาครับผม
ยูทูบ
כן, יוטיוב, תחנה, כן.
<laughs> อ่า bye bye บายบาย
Thank you, thank you, bye bye.
ครับ อ่า thank you ครับเพิ่นว่า
Thank you.